ท่านผู้ชมครับสองวันเต็มๆนะครับที่ดร.บุชิตได้มีโอกาสไปศึกษาดูงานภูมิภาคของหลักสูตรการบริหารเชิงนิติศาสตร์ระดับสูงรุ่นที่สาม วทนสามของวิทยาลัยทนายความสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์สองวันนี้นะครับเราได้มีโอกาสไปศึกษาดูงานที่จังหวัดระยอง ที่แรกที่เราได้ไปนั่นคือกลุ่มบริษัทไทยซัมมิทนะครับไปเห็นกระบวนการการบริหารจัดการตลอดจนวิธีการในการบริหารคนแล้วก็ผลิตภัณฑ์สินค้าถือว่าเป็นโรงงานระดับสากลก็ว่าได้นะครับในเมืองไทยเราเนี่ยมีหลายสิบโรงงานตลอดจนในต่างประเทศก็เช่นกันถือว่าองค์ประกอบของบริษัทไทยซัมมิทนั้นมีคุณูปการกับสังคมอย่างมากมายต้องกราบขอบพระคุณนะครับคณะผู้บริหารโดยเฉพาะท่านรองประธานอาวุโสของกลุ่มบริษัทไทยซัมมิทที่จริงของพวกเรานะครับซึ่งเป็นเพื่อนและเป็นนิสิตของหลักสูตรวทนสามด้วยที่กรุณาให้พวกเราได้ไปศึกษาดูงานในที่แห่งนี้แล้วสามารถพูดคุยซักถามประเด็นต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายการบริหารงานต่างๆของกลุ่มบริษัทไทยซัมมิทแห่งที่สองที่เราได้ไปนั่นคือ พี ที ที หรือ Petrochemical ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งสำคัญด้านพลังงานนะครับในระยองเนี่ยนะครับเราถือว่าเป็นฐานการผลิตที่ถือว่าใหญ่ การที่เราไปดูศึกษางานที่แห่งนี้เนี่ยนะครับไปเห็นเรื่องของการบริหารจัดการเชิงนิเวศในเรื่องของการไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมตลอดจนเรื่องการบริหารจัดการในระดับสากลได้รับการต้อนรับอย่างดียิ่งจากรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ตลอดจนคณะผู้บริหารหลังจากนั้นครับเราได้มีโอกาสไปศึกษาดูงานที่ศาลอุทธรภาคสองไปดูวิธีการกระบวนการตั้งแต่เรื่องของการพูดคุยการประนอมข้อพิพาทหรือแม้แต่เรื่องการไกล่เกลี่ยทางออนไลน์แล้วก็นโยบายการจัดการทั้งหมดในรูปแบบของศาลอุทธรภาคสองว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างสุดท้ายครับเราได้มีโอกาสเดินทางไปมอบสิ่งของที่เป็นประโยชน์ให้กับเด็กๆเยาวชนที่พลาดพลั้งในการที่ก้าวสู่ความเป็นวัยรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลักเล็กขโมยน้อยจนถึงถูกการดำเนินคดี กระทรวงยุติธรรมนั้นพยายามผลักดันเรื่องพวกนี้นะครับที่จะเปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนนั้นกลับมาเป็นคนดีให้กับสังคมเราได้รับเกียรติส่วนหนึ่งก็คือทางพี่รุ้ยนะครับท่านกรุณาให้ใช้สถานที่ในโรงแรมโกลเด้นซิตี้จังหวัดระยองนะครับซึ่งถือว่าเป็นการต้อนรับอย่างดีเยี่ยมของวทนที่สามนะครับในวันถัดไปนั้นก็ได้มีโอกาสในวันนี้นะครับช่วงเช้าไปศึกษาดูงานเรื่องของเกษตรนิเวศซึ่งถือว่าเป็นอีกสวนสวนหนึ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับนั่นคือสุภัตราสวนที่ขนาดใหญ่มีแหล่งท่องเที่ยวที่อุดมสมบูรณ์อย่างแท้จริงครับเอาละครับท่านผู้ชมครับทุกท่านครับขอบพระคุณนะครับคณาจารย์ทุกท่านที่ให้โอกาสทาง สมาชิกแล้วก็นักศึกษาของสภาทนายความวิทยาลัยทนายความหลักสูตรการบริหารงานเชิงนิติศาสตร์ระดับสูงรุ่นที่สามนั้นไปศึกษาดูงานขอบพระคุณท่านอาจารย์ต่อคุณทางคณะเจ้าหน้าที่สำคัญที่คือเพื่อนๆทุกท่านครับในวทนสามครับพบกันในสุกร์หน้าครับที่เราจะมาเรียนรู้ต่อกันแล้วกันครับสวัสดีครับทุกท่านครับ